บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอล กระโปกสำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นศึกระหว่างคู่อังกฤษเจอกับอิตาลีสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านผลประกอบการย้อนหลังห้านัดล่าสุดของแต่ละทีมกันก่อนนะครับ ทางด้านอังกฤษนะครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนทางด้านอิตาลีนะครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สอง สำหรับทางด้านสถิติการพบกันหกนัดหลังสุดก็เป็นทางด้านอังกฤษนะครับที่ชนะไปหนึ่งนัดส่วนทางอิตาลีชนะไปหนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันอยู่ที่สี่นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านอังกฤษภายใต้การนำทัพของกุนซือแกเรตชาวเกตก็เพิ่งพาทีมบุกไปเสมอกับเยอรมันไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งในรายการเนชั่นลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานเจมส์จัสตินตำแหน่งกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งยังต้องรอเช็คความฟิตของทางเคลวินฟิลิปก่อนลงสนามอีกครั้งส่วนทางด้านของทางฟิลโฟเดนที่ติดโควิดยังต้องรอดูอาการก่อนเช่นกันทางด้านอังกฤษแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะวางจอร์แดนพิกฟอร์ดลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้ลิสเจมกับจอห์นสโตนและก็แฮร์รี่แม็กไกวและคีแลนทิปเปลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านของทางคอนเนอร์กัสลาเกอร์กับดีแคนไลและจูดเบลลิงแฮมคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและก็จะให้จาร์ลอตโบเว่นกับแฮร์รี่เคนแล้วก็แจ็คกิริสลงทำหน้าที่เป็นสามประสานแดนหน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ส่วนทางด้านอิตาลีภายใต้การนำทัพของกุนซือโรเบโตมันซินี่ก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเอาชนะฮังการีไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งในรายการเนชั่นลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็ไม่มีปัญหาอะไรเข้ามารบกวนเพิ่มเติมแต่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามสมควรโดยนิโคโลบาเลล่ามิดฟิลด์ตัวหลักที่เป็นแค่ตัวสำรองในเกมก่อนน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงตามปกติทางด้านอิตาลีแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะวางจานลุยจิดอนลูมาลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้โจวานนี่ดิลอเรนโซกับจานลูก้ามันซินีและก็อเล็กซานโดบราโตนีและเลโอนาร์โดสปินาโชล่าลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านนิโคโลบาเลล่ากับชานโดโตนาลีและดาวิเดฟรังเตซี่คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและก็จะให้มาเตโอโปริตาโนและจาโคโมลาสปาโดลีและก็อเล็กซิโอแชบินลงทำหน้าที่เป็นสามประสานแดนหน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทางด้านอิตาลีเริ่มคืนฟอร์มเก่งขึ้นมาเรื่อยๆและก็นักเตะในตอนนี้ก็เหมือนจะเรียกสติกลับมาคืนได้แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เล่นเหมือนไร้จิตใจ ที่ต้องตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกไปเกมนี้บุกมาให้ทางอังกฤษล้างตาจากเกมนัดชิงยูโรที่พวกเขาเป็นฝ่ายเอาชนะด้วยการดวลจุดโทษไปได้ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นการย้ำแค้นให้เสียมากกว่าแม้ว่าจะได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านแต่ด้วยศักยภาพทีมก็ใช่ว่าจะเหนือกว่ากันสักเท่าไหร่ลูกทีเด็ดทีขาดในแนวรุกก็ถือว่าทางอิตาลีมีมากกว่าเสียด้วยดูแล้วเต็มที่อังกฤษน่าจะแค่แบ่งแต้มกันไปเท่านั้นจากเรทราคาที่เปิดมาจึงอยู่หน้าฝั่งทีมเยือนรอลุ้นโอกาสสองหน้าดีกว่า สำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางอังกฤษต่อครึ่งลูกฟันธงเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งความมั่นใจอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างคู่อังกฤษเจอกับอิตาลีสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไปบาดตูดใครก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอล กระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม